กล่าวหาท่านอาจารย์ว่ากล่าวตู่พุทธพจน์โดยคิดว่าตัวเองนั้นเก่งกาจสามารถจะพูดอะไรก็เป็นคำพูดของพระพุทธเจ้าทั้งหมดคล้ายกับว่าตัวนั้นเป็นพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งเสียเองนี่จะว่าอย่างไรครับ
เนี่ยคำกล่าวหานี่ว่า อาตมากล่าวตู่ พระพุทธพจน์เอาคำของพระพุทธเจ้ามากล่าวว่าเป็นคำของตัวเอง อาจารย์คล้ายกับว่าอาตมาเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง นี่เขาไม่ยอมฟัง ไม่ยอมรับว่า อาตมานั้นมีชื่อว่าพุทธทาส เป็นทาสรับใช้พระพุทธเจ้า มันที่จะตั้งตัวเป็นพระพุทธเจ้าเสียเองนะมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันปฏิญญาณอยู่อย่างนี้ ประกาศตนเองอยู่อย่างนี้ เมื่อที่ว่าจะไปตู่เอาคำของพระพุทธเจ้ามาเป็นคำของตัวเองนั่นมันก็ไม่มีและมันเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ แล้วก็บอกอยู่เสมอว่าพระพุทธเจ้าท่านได้กล่าวว่าอย่างนี้อย่างนี้ ถ้าเราจะประมวลทั้งหมดมากล่าวให้สั้นให้ รัดกุมเข้ามาเพื่อฟังง่ายมันก็ไม่ใช่ตู่พระพุทธเจ้า มันช่วยทำคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เข้าใจได้สะดวกได้ง่ายสำหรับคนทั่วไป ดังนั้นไม่มีการ กล่าวหรือการกระทำที่เป็นการตู่คำของพระพุทธเจ้า เรายังคงสอนไปตามคำของพระพุทธเจ้า และไม่เคยพูดว่านี่เป็น ความรู้ของเรา อามาคอยบอกอยู่เสมอว่านี่พระพุทธเจ้าท่านตรัสนะ ไม่ใช่มาว่านะนี่ บางคนก็คงจะยังจำได้ ว่ามาเคยท้วงกันอย่างนี้กี่ครั้งกี่หนมาแล้ว มันไม่ต้องพูดกันถึงเรื่องที่ว่าจะตูพระพุทธวจนะเอามาเป็นคำของตัวนี่มันมีไม่ได้ ที่ว่าจะตั้งตัวเองเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งนั่นก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝัน แล้วก็เรียกตัวเองว่าพุทธทาส เป็นผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงอยู่เสมอ ข้อเท็จจริงมันมีอย่างนี้เพียงเท่านี้ ต่อไป
เขากล่าว